ลูกลิงเล่นซ่อนหา ลูกลิงส่งเสียงจิ๊กเจี๊ยกปรบมือร้องเรียกจิ๊กจ๊ะเจี๊ยกจ๋า เพื่อนเพื่อนชวนกันมาเล่นหยอกเย้าทะเลนเฮฮะเฮฮา จะเล่นอะไรกันดีคิดได้คิดดีคิดออกบอกมา จับคู่ตบแผลดีไหมงูเล่นไม่ได้ไม่มีมือจ้า กระต่ายขาเดียวดีไหมไม่ได้ไม่ได้งูไม่มีขา ลูกงูหน้าเจื่อนจ๋อยจ๋อยพูดเสียงอ่อยๆกลับบ้านดีกว่า เพื่อนเพื่อนลูบหัวลูบหลังลูกลิงจับหาง มาเล่นซ่อนหา ดีดีทุกตัวเล่นได้อะงั้นลูกไก่เริ่มก่อนปิดตา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกทุกตัวดกดกวิ่งแยกซ้ายขวา นับเจ็ดนับแปดเก้าสิบทุกตัวเงียบกริบลูกไก่เดินหา ลูกไก่หัวเราะคิกคิกเห็นหูกระดิกที่พุ่มชบา เห็นหางโผล่พุ่มต้อยติ่งลูกไก่ขำกลิ้งแกล้งแกล้งพูดว่า เอ๊ะเอ๊ะอยู่ไหนกันเนาะเอิกอักหัวเราะปรบปีกยิ้มร่า เอาเปิ๊บเอาเปิ๊บกุ๊กกุ๊กเพื่อนเพื่อนยิกยุกป้องป้องฮ่าฮ่า